รายการวิถีโยคะธรรมะนำใจ ผลิตรายการโดย วิถีโยคะธรรมะนำใจต้นแบบดั้งเดิมนี้ ครูกล้วยจะเป็นผู้นำพาทุกท่าน มาดูแลชีวิตมนุษย์แบบเป็นองค์รวม ผู้ที่ฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีจิตใจและร่างกายที่มั่นคงอย่างมีสติ บ้างก็แลดูอ่อนกว่าวัย อย่าลืมนะคะ ใช้แรงแต่น้อยมีสติตามรู้ สุดท้ายโยคะจะนำพาทุกท่านสู่เส้นทางสมาธิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่วิถีโยคะธรรมะนำใจค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องเทคนิคการเข้าท่ามัสยาสนะนะคะว่าการทำท่ามัสยาสนะนั้นเราจะเข้าท่าอย่างไรนะคะสำหรับผู้ที่ ไม่เคยฝึกมาเลยไม่เคยฝึกอาสนะมาเลยแล้วก็สำหรับผู้ที่ฝึกอาสนะมาบ้างแล้วนะคะสามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปได้บ้างแล้วเราก็จะมีให้2ระดับนะคะ ก็จะมีครูตุ๋มค่ะเป็นผู้ที่ สาธิตในท่าที่ ยากขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็น้อยหน่าค่ะจะสาธิตสำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลยแต่สามารถที่จะฝึกท่ามัสยาสนะนี้ได้โดยได้รับประโยชน์อย่างเต็มเปี่ยมทั้งสองท่านเลยนะคะ ค่ะก็ตามหลักโยคะที่เรา ตามตำราโยคะดั้งเดิมก็ให้ใช้ความนิ่งสบายนะคะใช้แรงแต่น้อยแล้วก็มีสติตามรู้นะคะทำเท่าที่เราทำได้ไม่ต้องทำพยายามที่จะทำให้ได้มากกว่าที่เราทำได้มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์แถมเป็นโทษด้วยนะคะขอให้เราทำในสภาวะที่เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำได้แค่ไหนไม่มีการแข่งขันนะคะไม่มีการอวดตนไม่มีการอยากอวดอยากโชว์ว่าเราทำท่านี้ได้ทำท่านั้นได้นะคะทุกคนทำท่าได้ค่ะทำเท่าที่เราทำได้นั่นคือประโยชน์สูงสุดของเรานะคะเดี๋ยวก่อนอื่นให้เรามาปรับสภาวะทางด้านจิตใจและกายให้เกิดความมั่นคงก่อนนะคะโดยการนั่งสมาธิร่วมกันสักครู่หนึ่งค่ะ นั่งในท่าที่เราสบายค่ะวางหลังมือบนหัวเข่าแล้วยืดลำตัวให้ตรง ผ่อนคลายแขนคอบ่าไหล่ผ่อนคลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกให้เป็นธรรมชาติ ปล่อยวางความคิด วางกายวางใจของเราลง ดวงตาสองข้างปิดลงแล้วกลับมาสำรวจสภาวะภายในกายค่ะ สำรวจตั้งแต่ศีรษะเรื่อยไปจนถึงปลายนิ้วเท้า มีส่วนไหนตึงเกร็งอยู่บ้างไหมลองส่งจิตไปผ่อนคลายส่วนนั้นๆลงค่ะ แล้วกลับมาตามรู้ดูลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามธรรมชาติสักครู่หนึ่งค่ะ เมื่อกายนิ่งจิตนิ่งแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้นายหนานะคะเป็นผู้สาธิตการที่จะเข้าสู่ท่ามัสยาสนะค่ะ ค่ะค่อยๆลดตัวลงนอนหงาย วางมือข้างลำตัวนะคะรวบเท้าชิดติดกัน ตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะแล้วสอดแขนเข้าไปใต้ลำตัวเหมือนเราจะสอดแขนทั้งแขนเข้าไปใต้ลำตัวเลยค่ะ เราค่อยๆยกศีรษะยกอกมองมาที่ปลายนิ้วเท้าค่ะค่อยๆเลื่อนตัวลงมาให้ข้อศอกเราตั้งอยู่บนตำแหน่งที่พอดีนะคะ ศอกไม่กางบีบศอกแนบลำตัวไว้ดีค่ะแล้วยืดอกขึ้นไป ค่อยๆทิ้งศีรษะหลับตาลงค่ะ ผ่อนคลายข้อเท้าไม่เกร็ง ค่ะ ท่านี้เรียกว่าท่ามัสยาสนะเหมือนกันนะคะจะช่วยให้ร่างกายด้านหน้าของเราได้รับการเหยียดยืดค่ะเวลาที่เราฝึกท่านี้เราไม่ลืมตานะคะไม่มองไปเหนือศีรษะเดี๋ยวหน้าผากย่นด้วยนะคะไม่สวย จะช่วยให้กระดูกสันหลังของเราอ่อนช้อย ค่ะช่วยการเหยียดยืดกระดูกสันหลังนะคะช่วยพัฒนาระบบประสาทที่ร้อยเรียงอยู่ในช่องโพรงกระดูกสันหลัง ช่วยให้การทำงานของปอดเราพัฒนาขึ้นนะคะขณะที่เราคงค้างอยู่ในท่า ขอให้เรารับรู้ถึงการหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกให้ยาว จิตอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะเวลาที่เราวางศอกของเราตรงตำแหน่งบนความพอดีเราสามารถที่จะอยู่ในท่านี้ได้นานแสนนานนะคะโดยที่ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าฝืนร่างกายค่ะ ให้กลับไปรับรู้ที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามธรรมชาติ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยาวค่ะจิตตามรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลึกออกยาว เราจะไม่รู้สึกว่าเรา ฝืนร่างกายนะคะถ้าเราอยู่วางตำแหน่งร่างกายของเราได้อย่างถูกต้อง เราจะอยู่ท่านี้ได้นานแสนนาน ค่ะเมื่อเพียงพอแล้วนะคะค่อยๆยกศีรษะ ค่ะลดข้อศอกลงลดตัวลง ค่ะ ผ่อนคลายค่ะขยับมือมาวางข้างลำตัวหงายฝ่ามือและพักในท่าสวาสนะสักครู่หนึ่งนะคะแยกเท้าออกจากกัน จิตยังคงตามรู้อยู่ด้านในนะคะจิตไม่ซัดสายออกนอกกาย และอยู่ในท่าสวาสนะหรือท่าศพสักครู่หนึ่ง ค่ะสำหรับ ผู้ที่ฝึกใหม่แล้วก็ฝึกเหมือนในหน้านะคะฝึกแบบนี้ประโยชน์ได้ เท่าเทียมกับผู้ที่ฝึก มาก่อนแล้วเหมือนกันนะคะประโยชน์ได้เท่ากันค่ะต่อไปเดี๋ยวจะให้ครูตุ่มนะคะสาธิตในท่ามัสยาสนะเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า จะ ยากขึ้นนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่มีความยืดหยุ่นข้อต่อต่างๆนะคะยืดหยุ่นดีแล้วค่ะเราจะฝึกมัสยาสนะนะคะในการ เท้าเราอยู่ในลักษณะของเป็นท่าปทุม ปัทมาสนะค่ะ วางเท้าซ้ายไว้บนต้นขาขวา แล้วเอาขาขวาขึ้นมา ขาซ้ายขึ้นมาขาขวาขัดขาด้านซ้ายค่ะหรือจะสลับกันก็ได้นะคะ ด้านไหนขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เรียกว่าท่าปทุมนะคะหรือท่าปัทมาสนะ เอาด้านที่เราสะดวก ค่ะ ได้ปัทมาแล้วก็เตรียมจัดท่านะคะที่จะเข้าสู่ท่ามัสยาสนะมือวางไว้ข้างสะโพกค่ะ เราค่อยๆลดศอกลงไปทีละข้าง ค่ะข้างขวาข้างซ้าย ค่ะได้แล้วนะคะวางตำแหน่งศอกของเรา ให้รู้สึกว่าพอดีแล้วก็ดันทรวงอกขึ้นไปทิ้งศีรษะลงค่ะ ให้อยู่ตรงตำแหน่งที่เราสบายค่ะขยับจัดท่าให้อยู่ตรงตำแหน่งที่เราสบาย ค่ะ หลับตาด้วยนะคะตาไม่ลืมไปที่หน้าผากนะคะเดี๋ยวหน้าผากย่น ค่ะอันนี้ก็จะอยู่ในท่ามัสยาสนะนะคะพร้อมท่าปัทมาสนะ ก็จะยากขึ้นมานิดนึงค่ะ ใครที่ยังทำท่านี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทำเหมือนในหนา ค่ะก็จะได้ประโยชน์เท่ากันค่ะท่านี้ก็จะทำให้กระดูกสันหลังของเรานั้นอ่อนช้อยนะคะช่วยพัฒนาระบบประสาทที่อยู่บริเวณกระดูกสันหลังช่วยให้กล้ามเนื้อ ด้านหน้าของลำตัวเราเหยียดยืดนะคะช่วยให้ปอดเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะที่เราคงค้างอยู่ในท่านะคะให้เราตามรู้ลมหายใจเข้าลึกออกยาวตามธรรมชาติค่ะ ใครที่กระดูกสันหลังนะคะเรื่องกลับมาพูดเรื่องกระดูกสันหลังนิดนึงใครที่กระดูกสันหลังมีความยืดหยุ่นตัวดีนะคะกระดูกสันหลังมีความยืดหยุ่นตัวดีอันนั้นคือผู้ที่อ่อนเยาว์ นะใครที่มีกระดูกสันหลังที่ติดขัดไปหมดเลยไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไปข้างหลังก็ไม่ได้นะคะคือตัวแข็งไปหมดอันนั้นคือผู้ชรา <laughs> ในตำราเขียนไว้แบบนี้เลยนะคะผู้ชรานะคะผู้ชราคือคนที่กระดูกสันหลังขับเคลื่อนได้ยากลำบากนะคะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ค่ะไปทั้งท่อนเลยนะคะเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับระบบประสาทที่อยู่บริเวณกระดูกสันหลังของเราด้วยค่ะ ท่านี้ก็จะช่วยนะคะพัฒนา ตับม้ามของเราให้มีประสิทธิภาพค่ะช่วยในการบำบัดนะใครที่เป็นโรคตับ หรือม้ามนะคะก็จะช่วยพัฒนาให้การทำงานของตับและม้ามของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นค่ะ เมื่อเพียงพอแล้วนะคะเราก็ค่อยๆค่ะ เราจะลดตัวลงไปนอนราบแล้วคลายเท้า ค่ะ จัดปรับร่างกายสู่ท่าสวาสนะสักครู่หนึ่งนะคะแยกเท้าออกจากกันหงายฝ่ามือวางข้างลำตัวค่ะ ผ่อนคลายทุกๆส่วนในร่างกายนะคะทั้งร่างกายความคิดจิตใจและลมหายใจของเราให้ผ่อนคลาย ท่านี้นะคะทางด้านการจัดปรับสมดุลของร่างกาย ก็จะช่วยพัฒนาระบบประสาทนะที่ร้อยเรียงอยู่ในช่องโพรงกระดูกสันหลังของเรา ให้ลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้กระดูกสันหลังส่วนด้านหน้าของเราค่ะได้รับการเหยียดยืด ช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องนะคะ ด้านหน้าของเรามีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นตัวดีขึ้น กระดูกสันหลังของเราของมนุษย์เรานั้นมีความสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราต้องดูแลและพัฒนากระดูกสันหลังให้มีความยืดหยุ่นตัวอยู่เสมอ การทำท่าโยคะอาสนะต่างๆ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยนะคะ ทำเพื่อที่จะ พัฒนากระดูกสันหลังของเราใน4ทิศทางก็คือก้มแอนเอียงแล้วก็บิดนะถ้าเราพัฒนากระดูกสันหลังของเราให้ไปในทิศทางก้มแอนเอียงและบิดได้อย่างคล่องตัว มีการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของเราจะมีความสุขขึ้นนะเวลาที่เราจะยืดตัวไปข้างหน้าก็ทำได้สบาย หรือเราจะยืดตัวไปด้านหลังเราก็ทำได้อย่างสบาย หรือเราจะเอียงซ้ายเอียงขวา หรือจะบิดตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราก็ทำได้อย่างสบาย ชีวิตการดำเนินชีวิตประจำวันของเราจะมีความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ก็ต้องไปทั้งตัวแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีความสุขแล้วนะคะ ให้เราสังเกตสภาวะของกระดูกสันหลังของเราด้วยนะคะหมั่นพัฒนากระดูกสันหลังของเราอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง นอกจากว่าทำให้เรามีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ก็จะ ช่วยพัฒนาระบบประสาท เพราะว่าระบบประสาทที่ร้อยเรียงมาจากช่องโพรง กะโหลกศีรษะของเราเนี่ยจะลงไปที่ร้อยลงไปที่ช่องโพรงกระดูกสันหลังของเราแล้วกระจายไปทั่วร่างกายค่ะ เป็นการพัฒนาระบบประสาทเส้นประสาทของเราให้ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ระบบประสาทสัมผัสต่างๆก็จะดีไปด้วยค่ะ การปวดเมื่อยเหนื่อยล้าในร่างกายของเราก็จะ ไม่มีนะคะ ก็จะบรรเทาเบาบางลง ใครที่รู้สึกว่าปวดเมื่อยร่างกายอยู่เสมอนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีการพัฒนากล้ามเนื้อของเราเลยนะคะ ในทิศทางต่างๆ เราก็ต้องไปพึ่งหมอนวดก่อนนะ <laughs> พึ่งหมอนวดแล้วนะคะ หมอนวดก็ อาจจะเหยียดยืดร่างกายให้เราได้บ้าง ต่อไปเราก็ต้องไปพึ่งหมอ ทางด้านแพทย์แผนปัจจุบันนะคะเพราะระบบประสาทเราเริ่มเสื่อมถอยลงเราขาดการพัฒนาระบบประสาทนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกโยคะอาสนะอย่างถูกต้องรู้ถึงประโยชน์และการบำบัด ต่างๆก็จะเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะ ก็ขอให้ ทุกคนนะคะรวบเท้าชิดติดกันค่ะ มือวางข้างลำตัวค่ะ มือขวาเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ มือซ้ายวางลงที่หน้าท้องค่ะชันเข่าสองข้างตะแคงตัวไปทางด้านขวาค่ะยกศีรษะวางบนต้นแขนขวา แล้วค่อยๆใช้มือซ้ายพยุงลำตัวค่ะลุกขึ้นสู่ท่านั่งสักครู่หนึ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราฝึกท่ามัสยาสนะหรือท่าปลานะคะท่านี้ภาษาไทยเรียกว่าท่าปลารู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้น้อยหน่าพูดแวบๆว่าเป็นยังไงรู้สึกว่า โล่งสบายด้านหลังค่ะแล้วก็หายใจสะดวกขึ้นใช่ไหมคะคุณตุ๋มเป็นไงคะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่รู้สึกว่า ช่วงหายใจได้โล่ง
หายใจได้ลึกขึ้นนะคะหายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะลมหายใจของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะก็ขอให้เราได้หมั่นดูแลระบบ การหายใจของเราอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะค่ะในคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ